สวัสดีครับ อันนี้คืออะไร
ปูอัดชีส
ปูอัด
ทำเอง
โอ้เหรอ
อร่อยมาก
ใครทำ โอ้
อร่อยกินคู่กับนมยิ่งอร่อย
นี่นมอะไร
โรงเรียน
โรงเรียน ไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายตอนพี่เปาทำเดี๋ยวรอบหน้าถ้าพี่เปาทำพี่เปาจะมาแจกสูตรนะครับ
ให้มันมีก่อนนะเธอ
อ่านี่เอาไป อ่าโอเคปูอัดหมดหรือยัง
หมดแล้ว
อ่าชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ อ่านี่นะเพื่อนๆ
ไป กินแบบนี้
โอเคอ่ะยังไง
ชีสเยิ้มเยิ้ม
อ่ะเยิ้มเยิ้ม อ่ะเริ่ม
เดี๋ยว
โอ้นี่ก็นี่ก็ โอ้โหท่าแซ่บเขาครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ